เคราะห์ของสหรัฐอเมริกา ค่อนข้างจะลำบากที่ผ่านมาไม่ใช่ชุดแรก ไม่ใช่แมตช์แรก ไม่ใช่ EP แรกที่เขาประสบกับความปัญหาล้มเหลว ในส่วนของงานวิเคราะห์ และงานสังเคราะห์เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 ฮะ เขาประเมินสถานการณ์ผิด สหรัฐอเมริกากลับกลายเป็นประเทศที่มีประชาชนคนในประเทศติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งของโลก และเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ ยังคงอยู่ในรถบ้านกันนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศช่วงนี้น่าจับตามองฮะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะตะวันตกฮะ องค์กร NGO เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของไทย สวีเดนก็ยอมรับเสี่ยงจะถูกโจมตีจากกระแสเผา อัลกุรอานนะครับเล็งยกระดับคุมชายแดน เพิ่มอำนาจตำรวจหลังจากปล่อยให้มีเสรีภาพแบบสุดโต่ง สวีเดนชี้ประเทศเผชิญกับภัยคุกคามมากขึ้นจากกรณีเผาคัมภีร์อัลกุรอาน เตรียมยกระดับควบคุมชายแดนเพื่อเพิ่มอำนาจตำรวจในการหยุดยั้งและค้นตัวผู้ที่อาจเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศ กฎหมายใหม่ที่มีผลบังคับใช้ นะครับ ให้อำนาจตำรวจ <coughs> ให้อำนาจตำรวจในการตรวจสอบแนวชายแดนซึ่งรวมถึงการค้นตัวและอนุญาตให้มีการใช้ระบบตรวจตราอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ปล่อยให้มีเสรีภาพ ในการเผาอัลกุรอานโจมตีศาสนาอื่น ในขณะที่น้ำมันก็ปรากฏว่าลงแรง2ดอลลาร์สหรัฐ ทองคำขยับลงหุ้นสหรัฐอเมริการ่วงนะครับฟิตเรตติ้งหั่นความน่าเชื่อถือสหรัฐอเมริกัน ราคาน้ำมันก็ลงราว 2% และทองคำปรับลด หลังฟิตหนึ่งในสถาบันเครดิตเรตติ้งยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ ปรับลดระดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกาการเคลื่อนไหวดังกล่าวฉุดให้วอลล์สตรีทปิดลบอย่างหนักเช่นกันท่ามกลางแรงเทขายกำไรของนักลงทุน นะครับผวากันไปหมดเลยทีเดียวฮะโปแลนด์ก็ร้องขอเพื่อนบ้าน โดดเดี่ยวเบลารุสท่ามกลางความตึงเครียดนะครับกับนักรบวากเนอร์ เจ้าที่ระดับสูงของโปแลนด์เรียกร้องให้มีการโดดเดี่ยวเบลารุสโดยสิ้นเชิง การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่วอร์ซอ เสริมกำลังทหารในแนวชายแดนตอบสนองสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเฮลิคอปเตอร์หลายลำของเบลารุส ล่วงละเมิดน่านฟ้าของทางโปแลนด์ นะครับสัญญาณไม่ค่อยดีนักสหรัฐอเมริกายอมรับนะครับว่ากังวล ปฏิบัติการตอบโต้ของยูเครนคืบหน้าล่าช้ากว่าที่คาดหมาย ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนล่าช้ากว่าที่คาดหมายไว้แต่กระนั้นก็ยังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องจากความเห็นของจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบขาวเมื่อในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็อ่วมเลยทีเดียวฮะพายุไต้ฝุ่นขนุนอาละวาดเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ไฟยังดับนับแสนครัวเรือน บ้านเรือนประชาชนราวประมาณ 166,000 ครัวเรือนในเมืองโอกินาวาและคาโกชิมะนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ ต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่ช่วงเช้าในขณะที่ไต้ฝุ่นขนุนซึ่งเคลื่อนตัวอย่างช้าๆยังคงนำเข้ามาถึงฝนตกหนักลมกรรโชกแรง เป็นไปได้ว่าจะก่อความเสียหายแบบยืดเยื้อเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ไต้หวันก็มีการเตือนจีนฮะ โลกเจอผลกระทบ หายนะนะครับหากเปิดฉากรุกรานแต่ไม่คาดหวังสหรัฐอเมริกาจะยกกำลังมาช่วย การรุกรานไต้หวันของจีนจะส่งผลลัพธ์หายนะสำหรับโลกจากคำเตือนของรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ AFP อ้างถึงความสำคัญของเกาะแห่งนี้ในแง่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเส้นทางการเดินเรือสินค้า อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดหวังว่าอเมริกันจะเข้ามาร่วมทำศึกสงคราม และยืนยันการปกป้องไต้หวัน เป็นหน้าที่ของฝ่ายตนเอง นะครับสิ้นสุดทางรักก็มีรายงานว่านายกแคนาดาประกาศ ที่จะแยกทางกับภรรยา หลังจากมีการอยู่กินกันมาถึง 18 ปี นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดแห่งแคนาดาและนางโซฟี เกรกัวนะฮะทรูโด ภรรยาออกมาประกาศว่าตัดสินใจแยกทางกันแล้วหลังจากทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันนาน 18 ปี นะครับซึ่งทรูโดได้และภรรยาได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ตรงๆหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาการใช้ชีวิตคู่ และไม่ค่อยออกมาร่วมงานกันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ทรูโดวัย 51 ปีโซฟีนะฮะวัย 48 ปีสมรสกันตั้งแต่ปี 2005 มีบุตรด้วยกัน 3 คนอายุ 15 14 9 ปี ตามลำดับ นะครับในขณะที่ผัวเมียอินเดียขายลูกวัย 8 เดือนเอาเงินไปซื้อ iPhone 14 สามีภรรยาชาวอินเดียถูกตำรวจจับฐานขายลูกวัย 8 เดือน เพื่อนำเงินไปซื้อ iPhone และโพสต์คลิปท่องเที่ยวลงอินสตาแกรม สัปดาห์ที่แล้วสื่ออินเดียรายงานข่าวคู่รัก จากรัฐเบงกอลตะวันตกคลั่งไคล้สมาร์ทโฟนของ Apple ตัดสินใจขายลูกวัยแบเบาะ เพื่อนำเงินไปซื้อโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ พฤติกรรมของนายชัยเทพ นะครับและซาที ซึ่งเป็นข้อสังเกตของเพื่อนบ้าน หลังจากที่เขาเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วรัฐ พร้อมกับโชว์โทรศัพท์มือถือ iPhone 14 เครื่องใหม่เอี่ยม ซึ่งก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่จะเกิดอะไรขึ้นนิตยสารการแพทย์กว่า 100 ฉบับ มีการเตือนหายนะ จากการใช้อาวุธนิวเคลียร์ นิตยสารการแพทย์กว่า 100 ฉบับทั่วโลกออกแถลงการร่วมเรียกร้องให้ทุกประเทศกำจัดอาวุธนิวเคลียร์พร้อมเตือนภัยคุกคามหายนะนิวเคลียร์ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงแทกใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อยๆ ข้อเรียกร้องนี้มีขึ้นหลังจากรัสเซียออกแถลงการเตือนไปในหลายครั้ง แล้วนะครับว่าจะนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ในยูเครนรวมถึงการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือและความพยายามนะครับไม่แพร่กระจายอาวุธที่ดูเหมือนจะไร้ผลนะฮะบรรณาธิการก็มีการเตือนว่าการนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามย่อมหมายถึงหายนะต่อมวลมนุษยชาติ และอ้างถึงการวิจัยในอดีตว่าแม้จะมีการทำสงครามนิวเคลียร์แบบจำกัดโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์ประมาณ250จากที่มีอยู่ 13,000 หัวรบทั่วโลกก็สามารถทำให้ผู้คนล้มตายได้ จำนวน 1,200 ขอไปฮะ120 ล้านคน การใช้อาวุธนิวเคลียร์ ยังส่งผลกระทบต่อสภาวะภูมิภาคขออภัยฮะสภาพภูมิอากาศ โดยจะก่อภัยแล้งนิวเคลียร์และอาจจะสร้างความเดือดร้อนถึงประชาชน 2,000 ล้าน ทั่วโลกเลยทีเดียวฮะจากทั้งหมด 7,000 ล้านคน สื่อตะวันตกและองค์กรนะฮะที่ มีการเคลื่อนไหวแทรกแซงกิจการภายในก็อวยนะฮะอนาคตของประเทศไทยคือก้าวไกล องค์กรอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาชี้เพื่อไทยเลือกกุมอำนาจตอนนี้จะต้องชดใช้ในระยะยาว สภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศองค์กรทรงอิทธิพลของสหรัฐอเมริกามีการเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับนะครับสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในไทย ให้ข้อมูลว่าพันธมิตร 8 พรรคฝ่ายประชาธิปไตยพังครืนไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไทยกำลังจัดตั้งรัฐบาลแบบรวมกับพรรคอื่นๆ ที่ไม่มีพรรคก้าวไกลอย่างไรก็ตามรายงานนี้ชี้ว่าการเคลื่อนไหว นี้แม้จะส่ง ผลให้พรรคเพื่อไทยก้าวสู่อำนาจในระยะใกล้นี้ แต่อาจต้องชดใช้ในระยะยาว เนื่องจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งในอนาคตจะเป็นคนหนุ่มสาว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลโดยส่วนใหญ่ฮะ อย่างไรก็ตามตามรายงานของสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชี้ว่าคนไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวก้าวข้าม แนวทางนโยบายแนวเดิมของพรรคเพื่อไทยไปแล้ว และต้องปฏิรูปสถาบันหลักๆ ในนั้นก็รวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมจากโพลที่เบื้องต้นคาดว่าพรรคเพื่อไทย จะยังครองความโดดเด่นในศึกเลือกตั้ง กลับกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้ว พวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ บรรดาผู้มีสิทธิ์ออกเสียงคนหนุ่มสาวสนับสนุนพรรคก้าวไกล คืออนาคตของการเมืองไทย ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็ถูกลดความน่าเชื่อถือสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่ สงครามที่สหรัฐให้การสนับสนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซีย ตอนนี้การลุกคืบเป็นไปได้น้อยมาก และถูกฝั่งรัสเซียทำการโจมตีโปแลนด์ ซึ่งมีท่าทีว่าจะเข้าทำการสนับสนุนยูเครน ปรากฏว่าเบลารุสประเทศพันธมิตรของทางฝั่งของรัสเซีย ก็นำกองกำลังวากเนอร์เข้าตรึงกำลังทำให้โปแลนด์ไม่สามารถจะสนับสนุนยุทโธปกรณ์และสรรพกำลังให้กับทางยูเครนได้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม รวมทั้งการเมืองตลาดหุ้นกำลังร่วงระนาว เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกากำลังตกลงมาอย่างเรื่อยๆนะครับเงินเปโตหยวนกำลังเข้าครอบครองโลกแทน สิ่งที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทย องค์กรด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะซึ่งเป็นองค์กรให้การสนับสนุนประเทศอื่นๆในการแบ่งแยกและปกครองและต้องการทรัพยากรเหมืองทองแร่ธาตุ นะครับและก็น้ำมัน ก็ปรากฏว่าให้การสนับสนุนก้าวไกลมองนะครับในมุมมองของเขาว่าสถานการณ์แบบนี้ เพื่อไทยตัดสินใจผิด ในอนาคตคนจะไม่เลือก เพื่อไทยแต่จะหันไปเลือกก้าวไกลและสิ่งที่ต้องทำก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญด้วยการลิดรอนพระราชอำนาจในรูปแบบต่างๆนั่นคือมุมมองของฝรั่งที่กำลังวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์จากข้อมูล ที่ออกไปจากต่างประเทศ นะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เขายอมรับจนถึงขณะนี้องค์กรนี้เคยมีการเคลื่อนไหวนะครับและก็เขียนบทความข่มขู่ว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับก็จะมีบางปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะที่ไม่คาดฝัน แต่จนถึงขณะนี้พอก้าวไกลถูกกันไปอยู่ฝ่ายค้าน เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเพื่อไทยตัดสินใจผิด และในอนาคตเขามั่นใจว่าก้าวไกลจะเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยตัวเขาประเทศเขายังเอาตัวไม่รอดเลยตอนนี้ สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ย่ำแย่ตกต่ำ นะครับตอนนี้พยายามไปง้อทางจีนนะฮะพยายามเจรจาทางฝั่งรัสเซียแต่ไม่มีใครเจรจาด้วย ฝรั่งเศสเยอรมนีกำลังถอนตัวออกจากฝั่งสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเรียกว่าโดดเดี่ยว นะฮะไปเปิดสงครามทางการค้ากับจีนรัสเซียปรากฏว่าถูกจีนรัสเซียอินเดียแอฟริกาตะวันออกกลางล้อมฮะ สถานการณ์จนถึงขณะนี้การวิเคราะห์ของสหรัฐอเมริกา ค่อนข้างจะลำบากที่ผ่านมาไม่ใช่ชุดแรก ไม่ใช่แมตช์แรกไม่ใช่ EP แรกที่เขาประสบกับความปัญหาล้มเหลวในส่วนของงานวิเคราะห์และงานสังเคราะห์เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 ฮะ เขาประเมินสถานการณ์ผิด สหรัฐอเมริกากลับกลายเป็นประเทศที่มีประชาชนคนในประเทศติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งของโลกและเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนั่นหมายความบทวิเคราะห์ที่เขาประเมินประเทศไทยประเทศไทยจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยืนยันฟันธงเป็นไปไม่ได้แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์ พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ